อ่าคือ เบนซ์ถ้าว่าปกติเวลาที่เราเปิดสปริงเกิลเสร็จแล้วใช่ไหม เรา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 จะต้องปิดวาล์วทุกครั้งอ่ะก็คือทั้งทั้งวาล์วที่
อ๋อเวลาล่อน้ำใช่ไหมฮะ
เอ่อเวลาที่เราเปิดสปริงเกิลเสร็จแล้วอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปิดนะถ้าเราเปิดวาล์วพวกนี้ไว้อ่ะน้ำอ่ะมันคือมันจะไหลออกทีนี้พอไหลออกปุ๊บอ่ะ
อ๋อ
มันอีกวันหนึ่งมาบางทีเราจะต้องล่อล่อน้ำใหม่เพราะว่าหลักการของมันก็คือว่า
ล่อน้ำ
<coughs> เวลาที่
น้ำเขายังไหลอยู่
อ่าก็คือน้ำเนี่ย เวลาที่ดูดเข้ามาแล้วเนี่ย น้ำมันจะคาท่ออยู่ไอไอตัวที่น้ำคาท่อเนี่ยแหละเป็นตัวที่เวลาที่เรามาเปิดอีกวันหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้น้ำวิ่งแต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดไอตรงนี้ค้างไว้เนี่ยนะ
อ๋อ
เบนซ์ถ้าเราเปิดตรงนี้ค้างไว้เงี้ย
มันก็เลยไหลทุกวัน
ใช่มันก็ไหลออกหมดทีนี้พอไหลออกหมดเบนซ์มาวันเปิดวันไอตรงในท่อเนี่ยมันจะมีแต่อากาศ อ่าพอมีพออ่ามันจะมีแต่อากาศเบนซ์เข้าใจไหมเบนซ์สังเกตนะเวลาที่เบนซ์ปิดหอยโข่งนะ
เออมันก็ว่ามาล่อทุกวัน
อ่าที่เบนซ์ปิดหอยโข่งปุ๊บเนี่ยน้ำในหัวสปริงเกิลอ่ะมันก็ยังไหลจอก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 อยู่ เคยเคยสังเกตใช่ไหมเพราะว่าน้ำคือน้ำคือน้ำที่ค้างท่ออยู่ทั้งหลายเนี่ยมันมันจะถูกดันออกมาอ่ะทีนี้พอเบนซ์มาอีกวันปุ๊บอ่ะ
เออ ก็ต้องมาล่ออีก
ในท่อมันจะมีแต่อากาศแล้ว พอมีแต่อากาศปุ๊บ เบนซ์ก็ต้องมาล่อใหม่แต่ว่าถ้าเกิดเบนซ์รดน้ำเสร็จแล้วเบนซ์แล้วแล้วเบนซ์ก็ปิดเบนซ์ก็ปิดวาล์วทุกจุดเลยใช่อย่างมุติว่าตัวนี้มันเป็นส่วนของบ้านบ้านบ้านไทยใช่ไหมก็เราก็ปิดวาล์วไว้
ต้องปิดวาล์ว ปิดวาล์วไว้ก่อน
ใช่เราปิดวาล์วแม้กระทั่งตอนล่อน้ำนะสมมุติว่าตอนล่อน้ำเนี่ยเราอ่ะก็ต้องปิดวาล์วพวกนี้ด้วยเพราะเวลาที่เราเติมเข้าไปตรงเนี้ยเบนซ์เวลาที่เราเติมเข้าไปเนี้ยน้ำอ่ะมันมันจะถูกเติมไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันจะไหลลงท่อไปพวกเนี้ยเพื่อเพื่อที่ว่าจะเข้าไปสุดที่วาล์วตัวนี้พอพอเบนซ์เปิดปุ๊บปั๊มปั๊มตัวเนี้ยมันจะดึงน้ำตรงนี้มันมีน้ำอยู่ในท่อด้วยไงแล้วน้ำมันจะดูดไปเชื่อมโยงต่อกันเหมือนคล้ายๆเหมือนปั๊มไอ้ปั๊มบ้านอ่ะ
ต้องปิดวาล์ว ทำบ้าน
คล้ายๆกันแต่ว่าแต่ว่าปั๊มตัวเนี้ย มันก็จะเหมือนกันอ่ะคล้ายๆกันแหละหลักการในการถ้าน้ำมันไม่มีค้างท่อนะพอเปิดอีกทีปุ๊บมันคือมันจะน้ำมันดูดขึ้นมาจากในแท้งก็จริงแต่มันไม่มีน้ำที่ต่อจากตรงนี้มาไงเพราะว่าถ้าเราไปเปิด ทิ้งไว้น้ำมันน้ำจากตรงนี้มันจะไหลออกหมดมันก็จะไม่มีตัวที่ดันไปต่อทีนี้ก่อนก่อนสมมติว่าเรารดน้ำเสร็จอย่างเงี้ยเราเปิดสปริงเกิลเสร็จอ่ะเราอ่ะควรปิดวาล์วก่อนอ่าปิดวาล์วก่อนทุกครั้ง
ครับ
อ่าปิดวาล์วปุ๊บแล้วเราก็ค่อยไปปิดตัวเบรกเกอร์
หนึ่งสอง
ใช่หลักการก็มีแค่นี้แล้วก็ไอ้พวกวาล์วพวกเนี้ยนะเวลาที่เราลดตรงเนี้ยเราก็เราก็เราจะเปิดพวกนี้ทิ้งไว้ก็จะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวแบบเนี้ย
สาม
มันจะเหมือนกันเลยก็คือสมมุติว่าเวลาถ้าเราลดใช้สายยางใช่ไหมโดยการใช้หอยโข่งเนี่ยพอเราเปิดไว้ปุ๊บถึงว่าเราถึงว่าเราจะปิดตัวที่เป็นเบรกเกอร์แล้วก็จริงอยู่นะแต่น้ำมันจะไหล ออกจากท่อหมดเลยเพราะนั้นน้ำมันจะไม่คาท่อไงพอมันไม่คาท่อมาอีกวัน เบนซ์ก็จะใช้ไม่ได้เบนซ์ก็ต้องท่อน้ำใหม่
น่ามาล่อทุกวัน
อ่านั่นแหละนี่ไงก็คือปัญหาประเด็นแค่นั้นเองคือสมมุติว่าถ้าเราฝาตัวเนี้ยถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยถ้าไม่ปิดนะ เบนซ์ ฝาตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเบนซ์นะคือเบนซ์นะปิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปิด
เหยียบก็เหยียบแรง
ไม่ใช่ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ปิดคืออะไรรู้ไหมก็คือว่าก็คือว่าหนึ่งไอตัว เอ่ออึ่งอ่างมันจะลงไปเราอะเคยเจอเปิดมาแล้วเจออึ่งอ่างข้างในเลยหนึ่งเรื่องที่หนึ่งนะแล้วก็เรื่องสองอะบางทีเศษใบไม้เนี่ยถ้ามันตกลงไปปุ๊บอะเศษใบไม้อะมันจะเข้าไปคาในปั๊ม อ่าเวลาที่ใบไม้มันตกเข้ามาตรงเนี้ยก็คือว่าต้องปิดฝาก็เพราะเหตุนี้ไงคือใบไม้เนี่ยมันตกเลยปุ๊บนะมันจะวิ่งคาในปั๊มพอคาในปั๊มคราวเนี้ยเราจะล่อน้ำไม่ได้เลยแล้วเราจะไม่รู้สาเหตุด้วยว่าว่ายังไงมันเคยมีครั้งหนึ่งที่ที่แหนมอ่ะเคยเจอเศษเศษอยู่ในท่อเนี้ยตอนนั้นน่ะล่อน้ำก็ล่อไม่ได้จนกระทั่งต้องตัดท่อใหม่แล้วเข้าไปดูในตัวปั๊มอ๋อ
ที่ตะไคร้อะไรพวกนี้
ใช่มันจะเป็นเศษใบไม้ที่ตกเข้าไปในฝานี่ไงอันนี้เราว่าทำไมต้องปิดฝาแต่ไม่เกี่ยวกับเบนซ์นะอันนี้อันนี้ถ่ายไว้ไว้เตือนทรงจำแค่นั้นเองนี่ก็คือส่วนของสนามบอลใช่ไหมเดี๋ยวเบนซ์ขอถ่ายให้ดูนิดนึงนี่นี่อยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้อ่ะเบนซ์ลองชี้ตำแหน่งเดี๋ยวเผื่อใครมาพี่องค์พี่เอมาจะได้รู้อาจจะอยู่ประมาณช่วงนี้สนามบอลอันนี้ก็คือวาล์วนี้ทีนี้หลักการของตัวสนามบอลเนี่ยนะมันจะเป็นส่วนของหอยโข่งสองแท้งใช่ไหมทีนี้ว่าถ้าเวลาเราเปิดสนามบอลอันนึงเนี่ยคือเราเราจะเปิดตัวตัวไอตัวแปลงผักจะไม่ได้เพราะแรงดันจะไม่พอกับเบนซ์ก็คือเราจะต้องสลับอย่างเช่นว่าเปิดสนามบอลสิบนาทีเปิดแปลงผักแค่สองนาทีพอ
เปิดดีเปิดนี้สักสองนาที
ใช่ลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เผื่อคนอื่นอะไรบ้างนะเบนซ์นะเดี๋ยวจะได้
ครับผม
จะได้ว่าเรียนรู้กันทีเดียวไง
เอานี้ไปอัดได้ไหมสายยางตัวนี้
อ๋อ
อัดแบบเมื่อกี้
ตัวตัวไหนอะตัวตัวนี้มันไม่ไหลเลยได้ได้อันนี้ได้เหมือนกัน
ตัวหอยโข่งนั่นนะ
อ่าลองดูอ่าเดี๋ยวดูวิธีนิดนึงเนี่ยถ้าเวลาเราปิดเนี่ยเราอาจจะไม่อาจจะล็อกแบบ คือถ้าถ้าถ้า คืออาจจะไม่ต้องแน่นมากอ่ะคือตึงๆมือแต่ถ้าไม่แน่นเลยน้ำมันจะปิ้นออกมาใช่ไหมจากรูตัวที่อ่าอันนี้ก็คือวิธีการล่อน้ำปั๊มหอยโข่ง นะครับผมก็คือใส่ลงไป
ไม่จ้าให้มันน้ำพุ่งออกมาครับ
อ่าใช่ใช่น้ำพุ่งออกมาจนกระทั่งน้ำพุ่งออกมาเนี่ยความหมายมันก็คือว่า มันจะเติมน้ำเนี่ยไอตัวท่อตัวท่อตัวเนี้ยที่จะวิ่งไปถึงปลายนี่เลยเบนซ์ปลายปลายสปริงเกิลไง อ่าแล้วพอเวลาเราเปิดปุ๊บน้ำมันก็จะดันเข้านี่แล้วมันก็จะวิ่งจากปลายสปริงเกิลไป
ครับเพราะว่ามัน
คือหลักการนี่นะถ้าไม่อธิบายให้ฟังนะ ยังไงก็ทำก็ไม่เข้าใจเบนซ์พอไม่เข้าใจปุ๊บเราจะไม่เข้าใจวิธีการใช้งานไง อ่าใช่แล้วก็ถ้าครั้งแรกเนี่ยคือสมมุติว่าเราล่อน้ำครั้งแรกใช่ไหมแล้วมันยังไม่ไปเนี่ยสมมุติว่าน้ำมันล้นออกมาจากไอ้รูนี้ก็จริงนะแต่ว่าถ้ามันยังไม่ไปเนี่ยมันก็มันคือคือมันอาจจะมันยังไม่ได้สุดไงคือ
อ๋อ
เราเปิดปื๊ดยังไม่ไหลเงี้ยน้ำน้ำมันจะไปดันเข้านู่นเราต้องมาเติมอีกทีหนึ่งประมาณสองครั้งอ่ะแต่ถ้าเกิดเราปิดวาล์วปิดท่อทุกวันนะคราวนี้สปริงเกิลจะไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
ใช้ส่วนหอยโข่งสี่แท้งใช่ไหมก็คือเราจะเปิดสองทางนี้กับไอตัวบ้านส้มใช่ไหมคือถ้าเราจะใช้บ้านส้มเนี่ยแรงดันจะไม่พอก็คือเราเปิดบ้านส้มเนี่ยเราจะต้องปิดทางฝั่งนี้ก็คือทางนู้นสิบนาทีใช่ไหม
ครับ
อาจจะห้านาทีแล้วแล้วก็ค่อยมาเปิดฝั่งนี้ ก็คือแยกกันอีกห้าทีไม่งั้นแรงดันจะไม่พอไงนะคือ น้ำก็จะ ส่วนของสนามบอล ก็จะวิ่งตามปกติ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนของ ทางด้านบ้านทรงไทยแล้วก็ตัวศาลา อ่านี่ก็คือปกติ แต่ว่าก็คือถ้าเราจะใช้บ้านส้มเนี่ย เราจะต้องปิดหอยโข่งสี่แท้งตรงศาลาตรงที่วิ่งศาลาเพื่อจะให้แรงดันทางนู้นพอ อันนี้ก็หลักเทคง่ายๆก็ประมาณนี้